ไก่กระเทียมนะฮะอันนี้ เนื่องจากข้าววันนี้หุงประมาณหกหม้อ พริกแกงหมดก่อนก็เลยทำไก่กระเทียมต่อ ไก่กระเทียม อ่ะตามด้วยผงกะหรี่ฮะหนุ่ม ตามด้วย ซอสเด็กสมบูรณ์ ไม่ก็เสร็จแล้ว ไก่กระเทียมอีกหนึ่งหม้อ นี่ วันนี้นะครับเป็นเมนูผัดกะเพรานะครับผัดกะเพราในนี้ก็จะมีน้ำปลาให้ด้วยนะมีช้อนแล้วก็นี่เป็นผัดพริกแกงไก่ถั่วฝักยาวอันนี้เป็นหมูทอดหมูทอดเนี่ยจะมีน้ำพริกแบบเนี้ยให้ด้วยเป็นฝีมือแม่เองนะครับแต่ว่าเอามาแบ่งให้แล้วก็ใส่กระปุกเป็นอันนี้เป็นนรกแล้วก็จะมีในกล่องในนี้จะมีปลาร้าบองด้วยนะครับขอบคุณนะครับอนุโมทนาทุกคน วันนี้จะไปให้ แรงงานพม่าที่ตลาดกุ้งนะครับไปลงให้ที่ศูนย์กลางเขาไปแจกจ่ายให้ข้างในเพราะว่าผมเข้าไม่ได้นะครับเพราะว่าถ้าเข้าเข้าเข้าไปเนี่ยอาจจะโดนออกมากักตัวสิบห้าวันสิบสี่วันนะครับก็เลยไม่เข้าเพราะว่าพี่ก็บอกให้ทิ้งไว้ที่เขานะครับตรงนี้ประมาณสามร้อย สามร้อยกว่ากล่องนะครับ อ๋อแล้วกล่องกล่องที่ไม่เหมือนกันมีคนเอากล่องแบบนี้มาให้นะครับก็ขอบคุณแต่จริงๆแล้วผมจะใช้กล่องใส มันจะได้ง่ายต่อการ การแพ็คด้วยนะครับประหยัดเนื้อที่แล้วก็อย่างนึงเวลาเขาใช้เสร็จเขาก็ไปล้างแล้วก็เอากลับมาใช้ได้นะครับยังไงอนุโมทนาบุญทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่ที่สนามกีฬานะครับที่เขาเอามาทำเป็นศูนย์พักนะครับแล้วก็จะมีคนงานอยู่ข้างในไป สามสิบไหมพี่ประมาณสามสิบใช่ไหมครับ นี่ข้าวที่เอามาแจกนะครับ อ่ะพี่เอาหมูทอดไหมอันนี้หมูทอด ได้หมดเลยครับพี่ อ่ะอันนี้เผ็ดพริกแกงเอาไปฮะ เอาหมูทอดทั้งหมดนะก็ได้ นี่พี่ๆเขาสวัสดีนะครับพี่ขอบคุณนะครับ ล้างมือบ่อยๆนะพี่นะ <laughs> โอเคขอบคุณครับพี่ มาอีกที่นะครับตอนนี้อยู่ที่โซนศูนย์กลางตลาดกุ้งนะครับก็เหลือข้าวตรงนี้มาประมาณสักสองร้อยกว่ากว่าได้แต่ไม้ที่เขาแจกให้ คนงานพม่าข้างในเพราะเราไม่สามารถเข้าไปได้นะครับ